It's fine now. Why, you ask? Because I am here!
เอาละ มาเริ่มกันเลย เราต้องสู้กับใครวะอ๋อนี่ทีมเรามีสามคนครับมีบาคุโกกับอ่านางเอกชื่ออะไรวะอริกะ ยูลาลากะ ของเพียบเลยนะมาเก็บแล้วเพื่อน ไว้ up skill ไง เฮ้ยไอ้นี่เหรอ นี่ไงนี่ไง ต้องสู้ตัวนี้ โอ้โหมันปล่อยไฟมาว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่โดน ยองยอง กดอะไรวะ เฮ้ย ไม่ต้องสู้กับจานด้วยเหรอ ใช่ไหม สวยงามครับ เฮ้ยโหจานล้มเดี๋ยวจานผมต้องซ้ำใครล้มผมซ้ำ <laughs> จะตายหรือยังเฮ้ยไปซะ หมั่นไส้มานานแล้วจาน สอนอะไรไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่นี่ไอ้นี่อันนี้ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเราต้องกินต้องกิน ดบกันเลย มาแล้วก็ไปลุยต่อ G Q E E Q เฮ้ยพอเอ้ยใครมา มาอะไรตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่โดนเลยวะเดี๋ยว เฮ้ยโหจับไม่อยู่เฮ้ยเอาเอาทำไมมีตัวตัวปลอม อยาอยา ไปไหนล่ะ สะใจ จัดการมันบาคุโก นี่ไงยิงสแมัชเข้าไป ตายเขาจะจับให้โอ้โหไม่โดน โดดทีบไม่ถึงว่ะ ท่านี้มันโหดจังวะ ยิงอย่างเดียวเลยนี่มาต่อยเตะบ้างดิวะ ต่อยเตะบ้าง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหมี cutscene ด้วย เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยอะไรใครมา fire สอดส่องสอดส่อง เฮ้ย ใครใช้ท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราโดน เธอเป็นไรไหม ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนวะเฮ้ยนี่ไงมันล้มอยู่ ต้องย่องต้องย่อง โอ้ อัพก่อนเลย บาคุโกนายเจอหรือเปล่า เฮ้ย วงมันบีบแล้ววงมันบีบ เฮ้ยไฟไฟไหม้เหรอ
No sweat. Everyone's in the safe area.
ชิบหายแล้วต้องสู้ใครวะเฮ้ยนี่ไง
Who wants their ass handed to them next?
ไปไหนล่ะนี่ไงตายตายยัง เฮ้ยมันมีเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้มันตัว ตัวซ้ำนี่หว่า เอ้าแล้ว นี่แน่นี่แน่ตัวปลอมใช่ไหมตัวปลอมมาสิ <laughs> เธอปลอมตัวมาเหรอ โอ้ ชัยชนะก็คือทีมนี้ครับแชมเปี้ยนของเรา